กรมอุตสาหกรรมตั้งคณะกรรมการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการปฏิรูปอุตสาหกรรม ใช้ AI หรือ Artificial Intelligence ตรวจจับสินค้าราคาถูกแต่ไม่ได้มาตรฐานที่ขายออนไลน์ได้กว่า หนึ่งแสน รายการต่อวัน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวในประเทศ ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็ได้เผยว่าจากสถานการณ์การทะลักเข้ามาของสินค้าข้ามชาติราคาถูกแต่ไม่ได้มาตรฐาน อาจจะเป็นอันตรายกับประชาชนผู้ใช้งาน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และสั่งแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยตั้งคณะกรรมการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการปฏิรูปอุตสาหกรรม หรือ ไอ เอ็น ดี เอ็กซ์ และเริ่มมีการใช้ระบบ AI หรือ Artificial Intelligence ในการเพิ่มการตรวจจับสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานที่จำหน่ายทางออนไลน์ โดยประมาณการไว้ที่ หนึ่งแสน รายการต่อวัน จากเดิมนะครับที่ใช้กำลังคนตรวจอย่างเดียวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รายการต่อวัน และสิ่งที่เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยของประชาชนนะครับ จะเป็น product ด้านสายไฟหรือว่าปลั๊กพ่วง และหมวกกันน็อกที่ไม่ได้มาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีรายงานการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการการขับเคลื่อนเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่ตรวจจับสินค้าไม่ได้มาตรฐานทางอุตสาหกรรม โดยมีการสรุปแนวทางวิธีดำเนินการของสมอ ในการตรวจจับและใช้คนในการตรวจสอบการกระทำผิดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ และมีข้อเสนอเพิ่มเติมให้ใช้ AI ในการตรวจจับ keyword ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือว่าการรีวิวของ product นั้นๆ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการตรวจสอบภาพลักษณะของผลิตภัณฑ์ต้นแบบ ตรวจสอบฐานข้อมูล ผู้รับใบอนุญาตและมาตรฐานมอก ส่วนการดำเนินคดีความทางกฎหมายนะครับ ยังคงใช้คนในการตรวจสอบความครบถ้วนความถูกต้องและข้อเท็จจริง หากเกิดเป็นรูปคดี ส่วนในเรื่องของการร้องเรียนออนไลน์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อการปฏิรูปอุตสาหกรรม ทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้ประสานกับเทคโนโลยี TRAFFY FONDUE ที่จะรวบรวมข้อมูลที่ร้องเรียนจากประชาชนหน่วยงานรัฐและผู้ประกอบการ รวมถึงติดตามสถานะคำขอในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน การขอมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ใบอนุญาต ประทานบัตร และการขอสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ โดยมีการแบ่งใช้งานให้เหมาะสมกับหน่วยงานต่างๆ ภายในกระทรวงอุตสาหกรรม ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถติดตามสถานะคำร้องหรือบริการที่ต้องการได้อย่างโปร่งใส สะดวกรวดเร็ว และระบบยังรองรับการจัดการข้อมูลแบบครบวงจร ช่วยให้หน่วยงานต่างๆ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลและทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังได้วางแนวทางในการดำเนินงานที่ครอบคลุม ทั้งการพัฒนาระบบ การฝึกอบรมบุคลากร การประชาสัมพันธ์แพลตฟอร์มให้เป็นที่รู้จัก การบำรุงรักษาและการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แพลตฟอร์มร้องเรียนของกระทรวงที่ใช้เทคโนโลยี TRAFFY FONDUE เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนและผู้ประกอบการได้อย่างยั่งยืน พร้อมผลักดันการปฏิรูปภาคอุตสาหกรรมไทย ให้ก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND